แล้วก็ถ้าดูจาก agenda เนี่ยจะเห็นว่าจะมีกิจกรรมหลากหลายนะคะ ทั้งเป็นการฟังเลคเชอร์แล้วก็การทำกิจกรรมกลุ่มนะคะ ยังไง ในรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยคงต้องขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการนะคะ แผนงานเครือข่ายควบคุมโรคไม่ติดต่อนะคะ ดรนายแพทย์วิทย์เกษมทรัพย์นะคะ มาให้รายละเอียดแล้วก็แนะนำผู้เข้าอบรมนะคะ ว่ากิจกรรมเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างใน สาม วันนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับก็ ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่านิมิตหมายอันดีนะครับทุกท่านมาตั้งแต่เช้าเต็มห้องประชุมเลยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์เดินทางมานะครับที่บ้าน อภิบาลนะครับผู้หว่านจังหวัดนครปฐมนี่นะครับไม่ไม่ได้อยู่ไกลกรุงเทพไม่ได้อยู่ใกล้กรุงเทพเท่าไหร่นะครับแต่ละท่านคงมากัน ใช้เวลาพอสมควรนะครับบางท่านมาจากไม่ใช่บางท่านนะครับหลายท่านมาจากต่างจังหวัดนะครับมานอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับครับวันนี้เนี่ย ก็เป็นวันแรกของการอบรมการขับเคลื่อนนโยบายนะครับเราแปลเป็นภาษาไทยว่าการขับเคลื่อนนโยบายก็หลายท่านก็บอกว่าอย่าแปลนะครับใช้คำว่า policy advocacy เนี่ยนะครับเพราะคำสวยงามในประเทศไทยยังไม่มีใครราชบัณฑิตท่านยังไม่ได้แปลนะครับเราก็ใช้คำกลางๆก่อนนะครับการขับเคลื่อนนโยบาย นะครับ ก็ วันนี้ผม อยากจะเล่าความเป็นมาก่อนนะครับว่าเอ๊ะเรามาเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงนะครับ ทีมงานที่เรามาทำเนี่ยเขาเรียกว่าแผนงานเครือข่ายควบคุมโรคไม่ติดต่อเป็นใครนะครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับเชิญนะครับครับเราก็เป็นแผนงานที่เป็นความร่วมมือขององค์การอนามัยโลกนะครับแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับเรามีทุนสนับสนุนจากองค์การอนามัยโลกกระทรวงสาธารณสุขสสสแล้วก็สปสชนะครับก็มีคิดว่าที่สำคัญคือต้องพยายามกระตุ้นให้การควบคุมโรคไม่ติดต่อเนี่ยเป็น ได้รับการดำเนินงานอย่างกว้างขวางนะครับนี่คือ mission ที่เราคิดว่าอยาก จำเป็นต้องทำนะครับต่อไปนะครับ ครับ ก็นี่เป็นรายนามนะครับของ คณะกรรมการที่ ที่เป็นกรรมการอนุกรรมการกำกับของเรามีท่านอาจารย์ ประกิตวาทีสาธุกิจเป็นประธานนะครับแล้วก็มีกรรมการก็เกือบทุกท่านนะครับมาวันนี้นะครับหลายท่านนะครับเราเรียนเชิญท่านมาเป็นทั้งวิทยากรและท่านเข้าร่วมประชุมด้วยนะครับมีผมเป็นเลขานุการของ คณะกรรมการนี้นะครับเชิญนะครับ ไปนะครับ ก็เรามีทีมเป็น Secretariat อยู่นะครับก็มีอยู่ หกเจ็ด คนเท่านั้นนะครับแล้วก็มีสำนักงานพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศเป็น ทีมสนับสนุนทางวิชาการแล้วก็เป็นที่รับทุนนะครับนะครับเชิญนะครับ ก็ เรามียุทธศาสตร์สี่ข้อนะครับหนึ่งเป็นการขับเคลื่อนนโยบายระดับชาตินะครับตอนนี้มีแผนสุขภาพดีวิถีชีวิตไทยเป็นเรื่องสำคัญนะครับมีการต้องการที่จะสร้างการสื่อสารสาธารณะนะครับมีการสร้างเครือข่ายระหว่าง หน่วยงานต่างๆแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับว่าเราจะทำการศึกษาวิจัยแล้วก็ติดตามผลนะครับเรื่องเกี่ยวกับ โรคไม่ติดต่อต่างๆนะครับ งั้นโรคไม่ติดต่อที่เราพูดถึงเนี่ยที่ผมอาจจะพูดข้ามไปนะครับเป็นสี่โรคสำคัญนะครับที่ทุกท่านทำงานอยู่แล้วผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ โรคที่เขาเรียกสี่คูณสี่นะครับโรค หัวใจและหลอดเลือดนะครับโรคมะเร็งโรคเบาหวานแล้วก็โรคปอดเรื้อรังนะครับซึ่งมีปัจจัยเสี่ยงสำคัญก็คือการสูบบุหรี่การดื่มสุรานะครับการ รับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมแล้วก็การขาดการออกมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอนะครับงั้นสี่อย่างเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญของการเสียชีวิตของคนในปัจจุบันนะครับทั้งโลกนี้และรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ การเสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อแล้วนะครับเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมต่างๆที่ขึ้นมานะครับเชิญต่อนะครับ ถามว่าที่มาที่ไปอย่างที่ท่านอาจารย์ประกิตบอกนะครับมันเริ่มจาก ซี ดี ซี อเมริกาเนี่ยนะครับแล้วก็ ไอ ยู เอช พี อี เขาเรียกว่า International Union for Health Promotion Education นะครับซึ่งเขากำลังจะจัดประชุมปีหน้าที่จะถึงเนี่ยนะครับที่ประเทศไทยที่พัทยา เขาก็ รวมกันนะครับว่าจะทำ International Advocacy Course ขึ้นมาเขาก็เลือกสองประเทศคือไทยแล้วก็โคลัมเบียทำ นะครับก็ในประเทศไทยทำไปเมื่อมิถุนาสองห้าห้าห้าเนี่ยนะครับที่สวนสัมภาร โดยท่านอาจารย์ประกิตก็ดำรินะครับว่าเอ๊ะเรากับกับทีมทีมอนุกรรมการว่าเราไม่ควรจะทำครั้งเดียวเสร็จนะครับเราควรจะเป็น training the trainer แล้วเราจะทำต่อปีละประมาณสองครั้งอันนี้ก็เป็น ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราทำต่อนะครับหลังจากทำไปแล้วห้าเดือนที่แล้วนะครับครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทีมที่เป็น เข้าเป็น participant หรือคนที่เข้าร่วมครั้งที่แล้วมาเป็นวิทยากรมาเป็น facilitator นะครับกันอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับนะครับก็ ก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะจะดำเนินการต่อไปปีหน้าก็จะทำอีกสองครั้ง ก็จะต้องให้ทุกท่านเนี่ยนะครับหาเครือข่ายของทุกท่านมาเข้าอีกแล้วให้ท่านถ้ามี เรียนครั้งนี้ไปแล้วเกิดไฟแรงก็จะเป็นเทรนเนอร์ในระดับที่ท่านอยู่ก็ได้นะครับทำกันต่อไปนะครับต่อไปนะครับ
ผมต่อนิดเดียวฮะ ไอ้ ซี ดี ซี ที่เขาจัดเนี่ยก็พยายามบอกให้เราเชิญ เอ่อ participant จากต่างกระทรวง นะครับเอ่อเพราะว่าเรื่อง เอ็น ซี ดี มันเกี่ยวข้องกับทุกกระทรวง แต่ว่าเรายังทำไม่ได้ดีแล้วรวมทั้งเอ่อ local government นะครับมันก็เลยได้มีโอกาสเจอใครนะฮะคิดว่า เข้าเข้าอยู่ในเครือข่ายเราก็เชิญด้วยอย่างเช่นที่สสจหลายจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถจะ แนะนำได้นะครับว่าใครเนี่ยที่ควรที่จะเข้ามา กระทรวงอื่นๆด้วยกระทรวงศึกษากระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงหลายๆกระทรวงกระทรวงเกษตรอะไรพวกนี้มันจะเกี่ยวกันหมดนะครับ
เพราะเราเชื่อว่า เอ็น ซี ดี เนี่ยนะครับการจะสู้เนี่ยเราไม่ได้สู้กับโรคภัยนะครับเราสู้กับวิถีชีวิตสมัยใหม่สู้กับ globalization เนี่ยนะครับการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้สู้โดยหมอไม่ได้สู้โดยนักการสาธารณสุขเท่านั้นนะครับเราสู้โดยภาคส่วนมากมายนะครับนะครับงั้นการดึงภาคส่วนต่างๆเข้ามาร่วมในการกระบวนการของเราเนี่ยการขับขับเคลื่อนนโยบายเนี่ยเป็นจุดแตกหักที่สำคัญนะครับที่ต้องสร้างให้เกิดให้ได้นะครับ ต่อเลยครับ ก็ผมขอรายงานรายงานวิทยากรหลักนะครับเรามีวิทยากรหลักหลังจาก เรา train กับ ยู เอส ซี ดี ซี ไอ ยู เอช พี อี มาแล้วนะครับเราก็ไม่ใช่รับเข้ามาอย่างเดียวนะครับถ้าเรารับอย่างเดียวนี่เราก็จะเป็นพวกเขาเรียกอะไรนะ paste and copy นะครับ paste and copy เราไม่ต้องการเป็น paste and copy นะครับเราก็ได้ มีวิทยากรที่ ทำงานด้านนี้โดยเฉพาะได้มาปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นของประเทศไทยเลยนะครับก็ได้รับความ อนุเคราะห์นะครับจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัคนาเต็มสิริกุลชัยนะครับท่านเป็นหัวหน้าภาควิชาสุขศึกษาและพฤติกรรมศาสตร์คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาลัยมหิดลนะครับ ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักควบคุมยาสูบกระทรวงสาธารณสุขนะครับและผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและจัดการความรู้ การควบคุมการควบคุมยาสูบนะครับก็ท่านก็ร่วมกับนะครับอาจารย์บังอรฤทธิภักดีนะครับ เชิญนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการเครือข่ายควบคุมการบริโภคยาสูบในอาเซียนหรือเซียก้านะครับแล้วก็เป็นอดีตผู้จัดการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่และเป็นอดีตผู้อำนวยการสำนัก รณรงค์สร้างสรรค์ สร้างกระแสสังคมสสสนะครับครับก็ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับนะมีรายชื่อผมหนึ่งท่านนะครับผมไม่ได้ ผมก็เป็น paste and copy อยู่นะครับก็ท่านสองท่านเนี่ยได้นำความรู้แล้วก็ประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เอามากลั่นกรองเพื่อจะสร้างคอร์สที่ถือว่าเหมาะสมกับ พวกเราที่ทำงานในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวในภายใน สองสาม วันนี้ก็จะได้เห็นว่าเราจะเฟรมความรู้ความคิดนะครับในแง่ของการผลักดันนโยบายอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ยังมีรายนามวิทยากรนะครับซึ่งจะมาในสองวันนี้นะครับสิบกว่าท่านนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับวิทยากรก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นนะครับที่ทำงานทางด้านนี้นะครับหลายท่านก็เป็นอนุกรรมการกำกับนี่แหละครับของ แผนงานเครือข่ายควบคุมโรคไม่ติดต่อเรานะครับก็มีนี้นะครับ นะครับต่อเลยนะครับ ก็ วันนี้ได้บอกว่าจะให้ เรารู้จักกันนะครับเขาบอกว่าห้ามให้ทุกท่านพูดนะครับเดี๋ยวเราคงจะเสร็จ สิบเอ็ดโมงในการแนะนำตัวนะครับเราก็เลยบอกว่าแนะนำกันอย่างนี้ดีกว่านะครับว่า ใครทำงานทางด้านไหนมานะครับเรามี สี่ห้า กลุ่มอยากให้ทุกท่านช่วยรุกแสดงตัวนะครับว่าท่านทำงานทางด้านเหล่านี้ไหมถ้าท่านทำงานทุกด้านเลยนะครับคือทำ all round นะครับท่านจะอยู่กลุ่มสุดท้ายก็เรียก cross cutting นะครับทำ all round หรือท่านทำด้านไหนสองด้านสามด้านหรือทำเกี่ยวกับรักษาก็เป็น cross cutting เหมือนกันนะครับงั้นผม อยากจะให้ทุกท่านช่วยแสดงตัวนิดนึงนะครับว่าท่านมาจากแผนงานที่ทำงานเกี่ยวกับกลุ่มยาสูบนะครับทำงานต่อต้านนะครับไม่ได้ทำงานเพื่อส่งเสริมยาสูบนะครับ ครับ มีไหมครับช่วยช่วยลุกลุกขึ้นนิดนึงนะครับ ครับ ยาสูบนะครับท่านคุณหมอสิริวัลไม่ยอมลุกนะครับสงสัยมาจากกลุ่มหลายกลุ่มนะครับทำงานหลายด้าน ครับผมครับยาสูบนี่ท่านอาจารย์ประกิตท่าน ท่านได้ยกหูเองเลยนะครับท่าน คิดว่าเป็นยอดฝีมือของทางยาสูบมานะครับท่านเชิญมาเองนะครับครับผม ทางกลุ่มแอลกอฮอล์ครับทางกลุ่มแอลกอฮอล์ใครทำงานด้านเกี่ยวกับสุรานะครับเชิญนะครับเชิญเลยนะครับ ลุกแสดงตัวครับครับเชิญนะครับสุราอ้าวมากันสามนะครับอย่างนะครับเรามีกันหลายท่านนะครับเดี๋ยวคงจะมี cross cutting ทำสุราเยอะทางด้านอาหารครับเชิญนะครับ อุ่นหาฝาข้างนะครับอาหารจะเยอะนะครับเพราะว่าอาหารนี่พูดตรงไปตรงมามีหลายด้านนะครับโดยนำทีมท่านอาจารย์สง่านะครับ สวัสดีนะครับครับ อาหารนี่เป็นเรื่องใหญ่มากซึ่งประเทศไทยเป็นเรื่องสำคัญนะครับว่า ปัญหาเด็กอ้วน นะครับปัญหาการกินเนี่ยมีมากมายเหลือเกินนะครับกลุ่มที่ทำเรื่องกิจกรรมทางกายนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่สอดคล้องกับทางอาหารนะครับโดยท่านผู้อำนวยการกองนะครับ ออกกำลังกายนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านอาจารย์เกษมจากสสนะครับเชิญนะครับเชิญ ครับมีกลุ่มที่ทำทุกด้านเลยนะครับมีไหมครับทำหลายด้านรวมกันนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ โอ้โหนี่หลายด้านรวมกันนะครับอาจารย์หมอจุริพรนะครับมาจากสำนักควบคุมโรคไม่ติดต่อนะครับมาหลายคนนะครับสำนักควบคุมโรคไม่ติดต่อนะครับ มีใครที่ทำงานการวิชาการทำงานที่ผมไม่ได้กล่าวถึงไหมครับช่วยแสดงตัวนะครับว่าท่านทำงานนี้นะครับหลายด้านเหลือเกินมีไหมครับเชิญนะครับ ครับงั้นก็คิดว่า สมควรแก่เวลานะครับเราสามวันนี้เนี่ยเราจะแบ่ง sequence อย่างนี้นะครับเราจะมีให้ข้อมูลสถานการณ์มีการให้ หลักการแนวทางในการจะ frame ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการขับเคลื่อน นโยบายนี้นะครับนะครับแล้วก็มีการทำเวิร์กช็อปแบ่งกลุ่มย่อยๆโดยจะแบ่งตามนี้นะครับที่ท่านยืนเมื่อกี้เนี่ยนะครับแล้วก็จะมี cross cutting จะแบ่งเป็นสี่ห้องห้าห้องเนี่ยนะครับเพื่อจะให้ท่าน ได้ คิดแล้วก็ frame เรื่องเกี่ยวกับที่ท่านจะไปขับเคลื่อนนโยบายนะครับในสองวันนี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับตั้งแต่ งั้นใน session แรกเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การให้หลักการการให้ความเข้าใจเกี่ยวกับการขับเคลื่อนนโยบายนะครับผมก็ ขอยกเวทีให้นะครับท่านอาจารย์ลัคนาและอาจารย์บังออนนะครับมา เป็นผู้ดำเนินการใน session ต่อไปนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขับว่านโยบายคืออะไร กระบวนการขับเคลื่อนเรามี framework อย่างไรนะครับขอเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ